สองร้อยแปดสิบกับสองร้อยแปดสิบก็เท่าไหร่
อ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ อยู่กับ ลูกพี่ใหญ่นะครับ
ช่างดำ
ช่างดำ
ช่างดำรูปหล่อคนเดิม
อ่ารูปหล่อคนเดิมนะครับ
มาซื้อน้ำ
<laughs> มาซื้อน้ำครับยี่สิบแพ็คนะครับ ใครสนใจก็มานะครับ
อืม
เอฟ ซี
ราคาส่งก็ยี่สิบแปดบาท
ขายถูกๆนะครับ อืม
ราคาขายปลีกก็สามสิบสามห้า
ส่งยี่สิบแปดบาทนะครับ ทำตราให้เลยเนาะ
อืมมีตราให้ด้วย
อ่าใครสนใจก็มาตีตราเองเลย
อยากอยากทำแบรนด์ก็ได้
นะครับแบรนด์เองเลย
เราทำให้ได้ จิบจิบ
จัดให้ครับพี่ดำ
วันหนึ่งเราผลิตได้ประมาณห้าพันแพ็ค
นั่นแหละวะ
ไม่ใช่ห้าพันขวดนะห้าพันแพ็ค
อ่านี่
อืม
ใครสนใจนะครับ สามหมื่นแปด
อืม
โทรมาต่อรองกับป๋าเราเลยครับ ช่างดำ
นี่มังกรดำ
มังกรดำนะครับ สองพันห้านะครับ บี สองพันห้านะครับมาด้ามังกรดำ สามหมื่นแปดต่อรองนะครับ
เครื่องเครื่องดีมากเลย
ป๋าบอกว่าเครื่องดีมากนะครับ
ดีเครื่องดีมากเลย
อ่า
ไม่ต้องห่วงเลยเครื่อง
เครื่องนี้
กันเลย
นะ
อืม สุดยอด
เครื่องดีมากนะครับคันนี้สามหมื่นแปดไป
หน้าตาไม่ค่อยหล่อ บาง
ขับได้ไหมป๋า
ขับได้ครับเบรกดี
อ๋อขับได้ครับ
แต่ว่ากุญแจมันยังไม่
อ่า
ดีนั่นแหละ
ก็ตามสภาพนะครับ
ตามนี้เลย
สามหมื่นแปดตามสภาพนะครับ
ไม่ได้ล้าง
ไม่ไม่ต้องดราม่านะครับตามสภาพนะครับ
มันต้องล้างตามสภาพเลยไม่ได้ล้างไม่มีแต่ง
<laughs>
ไม่มีหลบมุม
อ่าเฉพาะแต่เครื่องเกียร์ก็
คุมแล้ว
คุ้มแล้วครับสามหมื่นแปดเนี่ย
เครื่องเกียร์รถขายอยู่สามหมื่น
เชื่อผมครับเครื่องเกียร์คุ้มแล้ว โอ้คาซี
คัสซีดี
คาซีดีไหมป๋า
ดี
โอ้คาซีดีนะครับท่านผู้ชม คาซีดี
ซื้อซื้อเครื่องแถมคัสซี
โอ้ คาซีดีครับคันนี้
ซื้อแต่เครื่องกับแถมคัสซี ซื้อแต่เครื่องก็สามหมื่นแปด
อืมมาต่อรองเอาครับสามหมื่นแปดนี่ สามหมื่นแปดต่อรองกับป๋าเอาเลยคาซีดี เกียร์ดีไหมป๋า
เกียร์ดีมาก
เกียร์ดีมากครับ
ไม่มีหลุดไม่มีหอนเครื่องใช้ดีเกียร์ดีเครื่องดี
อ่า
มีเล่มคู่มือพร้อม
มีเล่มคู่มือพร้อมนะครับ
แต่ปัญหาคือภาษีขาดเกิน
ภาษีขาดเกินนะครับ
เป็นรถป้ายแดงสังเกตเป็นรถป้ายแดงมือแรก
อืมนี่
มือเดียว
มือเดียวครับ <laughs>
<laughs> ยังไม่มีการเปลี่ยนมือ
ป๋าบอกว่าเครื่องดีมากนะครับท่านผู้ชม
อืม
เอกสารพร้อมแต่ขาดเกิน
อืม
มาได้เลยที่ร้านช่างดำบ้านโคกเพชรนะครับ ป๋าแกใจดีอัธยาศัยดีครับ คุยเล่นหยอกล้อกันได้ แบตมีไหมแบต
แบบนี้ให้ด้วย จะลองจะลอง
แบตมือสองมีไหม
ลอง ลอง sample ให้ดูเผื่อ
จะลองให้ดูเหรอโอ้
เผื่อมันจะติดเพราะว่ามันมันระบบสตาร์ทยังไม่ดี
เกี่ยวเลย อืม
สตาร์ทมัน ยังไม่ success เท่าไหร่ เนี่ยสายดินยังไม่ได้ทำเนี่ย
อ๋อ
สายดินมันมันยังไม่ดี นี่สายสายปั๊ม
อืม ใส่ปั๊มหัวฉีดนะครับ ปั๊มดีเซลโอ้ยรวม รวมตรงไหนป๋า
มันต้องรวมที่ใดที่หนึ่งเลยมันถึงได้
ได้ยินปุ๊บปุ๊บ
ไม่ค่อยดี
โอ้ เครื่องดีมากครับ โอ้ เครื่องดีมากเลย อ่า เป็นไงล่ะท่านผู้ชม
แน่แน่ดีจริงไหม
มาเลยครับ สามหมื่นแปดพันต่อรองนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีกันสีสวย อ่า นี่
ดับเครื่องทีนี้ฟังแค่เสียงก็พอแล้วไม่มีไอไม่มีควัน
ฟัง ไม่มีไอไม่มีควันนะครับ
มีแต่ควันข้างหลังก็เยอะเลย
สามหมื่น <laughs> สามหมื่นแปดต่อรองนะครับ เดี๋ยวจะใส่เบอร์ไว้ครับเบอร์พี่ดำนะครับ ช่างดำ บ้านโคกเพชร
บ้านบุรีรัมย์บุรีรัมย์
โทรมาหา บุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์โทรมาหาแกเลย ต่อรองแกเอา
แล้วก็ถามว่าอยู่จังหวัดไหน
ครับ
ขี้เกียจตอบ
ขี้เกียจตอบนะครับอยู่บุรีรัมย์นะครับ
บอกเลยว่าจังหวัดบุรีรัมย์ search Google มาเลย
ช่างดำ
search Google
อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์
search Google search Google ตำแหน่งเลย
อ่า อืมช่างดำ
ช่างดำบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ตำแหน่งขึ้นเลยปึ๊บ
ขึ้นเลยปึ้ง อ่า
ขึ้นหน้าตาขึ้นเบอร์โทรหมดแหละ
อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ
ขึ้นเลย
มังกรดำ จากร้านช่างดำ
อืม
สามหมื่นแปดพันต่อรองครับ
บุรีรัมย์
อ่า อย่าลืมกดติดตามให้ช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ
ครับผม
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ซื้อคันนี้สามหมื่นแปดแถมน้ำอีกสิบแพ็คอีก
อ่า แถมน้ำดื่มอีกนะครับนี่ แถมน้ำดื่มอีกนะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
กระดิ่งกด subscribe
ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกระดิ่งก็แล้วกันครับ
อืม
จะได้ชมรถถูกๆนะครับ จากพี่ดำนะครับ ช่างดำ <laughs> อ่า คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ